สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีแฟนๆ FC ช่างโรจน์ทุกคนทุกท่าน สบายดีพี่น้องทางที่อยู่ฝั่งลาวและกับฝั่งไทยสุผู้สุคน เมิดสุหม่องสุบ่อนนะครับเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่างโรจน์คือเก่าครับผม มื้อนี้พามาชมบรรยากาศยามแลงครับผม ยามแลงมื้อนี้ โอ้ ฟ้าครึ้มครับพี่น้อง เหมือนฝนจะตกครับ ฮ้อนอ้าว บ่มีลมเลยครับ สกลนครวันนี้ร้อนมากเด้อพี่น้องเด้อ ยามมื้อแลงแฮงฮ้อนอบอ้าวครับ คาดว่าคงน่าจะมีฝนครับพี่น้อง บ้านพี่น้อง FC เป็นจั่งใดแน่น้อครับผม ทางนนทบุรีล่ะ บ้านคุณลุงอดุลเป็นยังไงน้อครับ สกลนครวันนี้ฟ้ามืดฟ้าครึ้มเด้อ โอ้ มืดตึ๊บมาเลยครับพี่น้อง ปาดโถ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  ครับ ท่าทางจะมีฝนครับ ฮ้อนอบอ้าวแบบนี้ บ่น่าจะเหลือครับ มื้อแลงนี่ โอ้โห โอ้ นกอีหยังนี่ พุ้นน่ะ ปาดโถ บินเป็นกลุ่มเลย อุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่ 34 35 องศาเด้อพี่น้องเด้อ ปาดโถ บ่มีลมเลยครับพี่น้อง ปลายไม้บ่ไหวติงเลยครับ พุ้นน่ะ ฮ้อนอบอ้าวอย่างขนาดครับ ปาดโถ โถ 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 พยากรณ์อากาศวันนี้นี่ ห่วย ฝนนี่มีแน่นอนครับพี่น้อง สกลนครวันนี้เด้อพี่น้องเด้อ อากาศก็ประมาณนี้ครับ ทางสระแก้วเป็นจั่งใดน้อครับ ทางสระแก้ว หรือว่าทางอื่นๆ ครับ เป็นยังไงบ้างก็รายงานหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปมานำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ สกลนครมื้อนี้ครับ ร้อนอบอ้าวเลยทีเดียว มาเบิ่งแม่ค้าน้อยเพิ่นกำลังจัดเตรียมสินค้าของอยู่ของกินของขาย โอ้ ลูกชิ้นหลายแท้ พุ้นน่ะ บ่ว่าสิเป็นถ้วยชาม กะละมัง ซ้อน ผักนางอ่างหญ้า โอ้ แม่ค้าเพิ่นสิไปขายไสน้อนี่น้อ แม่ค้าน้อยเพิ่นกำลังเตรียมของสิไปขายมื้ออื่นครับผม โอ้ พุ้นน่ะ มีลูกชิ้นปิ้งพร้อม โอ้ อันนี้คือเสียบเตรียมไว้เนาะ พุ้นน่ะ โอ้ เพิ่นสิไปขายไสน้อมื้ออื่นนี่เนาะ
บอกอยู่ ถูกจับอยู่เลย
<laughs> เพิ่นสิไปขายงานกาชาดครับพี่น้อง <laughs> ครับ พุ้นน่ะ มีเส้นก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวพุ้นน่ะ เพิ่นเตรียมไป มีก๋วยเตี๋ยวนำ มีเส้นมาหมี่มาม่าก็มี โอ้ ผักนางอ่างหญ้า เถอะ แม่ค้าน้อยคนขยัน ด้านนี้ก็สิเป็นถ้วยโถโอชามเนาะ โอ้ เพิ่นเตรียมไว้ครับ สิไปขายในงานมื้ออื่น ก๋วยเตี๋ยวก็สิเป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรเด็ด สูตรสมุนไพร เจ้าเก่าริมคลองเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นสิทำการหยุดครับ เพิ่นสิไปขายนอกสถานที่มื้ออื่นนี่ หยุด 1 วันเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิไปขายนอกสถานที่วันพรุ่งนี้ ปาดโถ พุ้นน่ะ โอ้ ลูกชิ้นหลายแท้เนาะ
อันนี้เอาไว้ใส่ตู้เย็นปะ เออ ตู้เย็นว่าซั่น ใส่ถังเนอะ
แช่น้ำแข็งไว้เนาะ มาทางนี้กับแม่ค้าสาวสวยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เพิ่นกำลังตำหยังอันนี้หั่นตำมักพริกเนาะ
ตำบักพริกจ้า
โอ้ตำมักพริก
ตำบักพริกเจียวใหม่ๆทุกมื้อเลย
เตอก็ได้สากใหญ่สากยาวคักแท้
จากนั้นมันตำบ่คัก
ว่าเออ
จ้า
<laughs> พุ่นน่ะ โอ้พุ่นน่ะหอมแท้เนาะ
เจียวใหม่ทุกมื้อ
โอ้เอ็ดใหม่ทุกมื้อเลย
จ้า
อันทางนั้นเด้สัน
อันนั้นบักพริกคั่วจ้า
พริกคั่วโอ้พริกคั่ว
อันนั้นก็คั่วใหม่ทุกมื้อคือกัน
ใหม่ทุกมื้อ
จ้า
ต่อเนาะ โถโอ้ถ้าตำนี่เป็นตะบ่เมื่อยเนาะ <laughs> จังไดนี่สิกล้ามขึ้นแล้วนี่เนาะ
กล้ามแม่ค้าสิขึ้นแล้วบัดนี้
อันนี้ฮะนี่หยังอันนี้ฮะ
อันนั้นกระเทียมตำจ้า
โอ้กระเทียมตำ
แม่นจ้า
โอ้เจียวกระเทียมพร้อม
กระเทียมเจียวแล้วอยู่พุ่น
โอ้โอ้ทางนี้
จ้า
โตโอ้ยหอมแท้อันนี้แม่ค้ากำลังเอ็ดหยังน้อนี่น้อ
ซอยน้ำมันหมูจ้า ไปเจียวใส่บักเผ็ด
โอ้เอาเจียวใส่มะเขือ
จ้า
โอ้เอาใส่น้ำมันหมูพร้อม
จ้า
โอ้เข้าใจเอ็ดเนาะคันบ่เจียวได้สั่นคันบ่เจียวมันจะเป็นผงบ่
แม่
ยาม
มันจะบ่หอมจ้า
โอ้เคล็ดลับเพิ่มความหอมเนาะ
แม่นจ้า
โอ้ทางนี้ก็กำลังจัดเตรียมถ้วยโถโอชามเนาะทั้งซ้อน ทั้งซ้อนทั้งตะเขียบ โอ้อันนี้คืออะไร อันนี้คือถั่วงอก อ๋อถั่วงอก นี่แก้วเพิ่นก็ล้างไว้เตรียมไว้จัดไว้เรียบร้อยเนาะ โอ้สิได้นอนง่ายบ่น้อมื้อนี้น้อ
บ่ได้นอนเจ้าก็บ่ตื่น
บ่ <laughs> โอ้ ครับ เพิ่นจัดเตรียมของไปทำการขายนอกสถานที่พรุ่งนี้นะครับเด้อ เอาถ้วยน้อยๆ น่ะจะเอาไปใส่หยัง
อันเก็บไว้ อันนี้บ่ได้เอาไปใส่
บ่
หาเบิ่งถ้วยยาง
โอ้ มื้อนี้ขายดีบ่มื้อนี้หั่น
ธรรมดา
ธรรมดา
จ้า
โอ้ ธรรมดานี่ไม่มีพิเศษบ่ <laughs> ถ้วยเพิ่นก็มีหลายรุ่นเลยเนาะ ชามธรรมดาก็รุ่นหนึ่งบ่ พิเศษก็รุ่นหนึ่งบ่ โอ้ อันนี้คือขั้นตอนใดเนาะนี่เนาะ
เจียวเอาน้ำมัน แล้วก็เจียวบักเผ็ด
โอ้ เอา โอ้ อันน้ำมันที่ซอยว่างหั่น
จ้า
โอ้
ผัดพริกอย่าใส่มันหลาย
โอ้ โอ้ ไฟก็ได้การเนาะ ลูกค้าเข้าหลายบ่มื้อนี้หั่น
พอมีอยู่จ้า
โอ้
เรื่อยๆ ช่วงนี้
เรื่อยๆ เนาะ
จ้า ฝนตกมันลูกค้าบ่ค่อยมาปานใด
ผู้บ่าวเพิ่นก็คือสิก็มาบ่ขาดแล้วเนาะ
ผู้บ่าวบ่มีมา
บ่
จ้า
ห่วย คือสิบ่มี
แต่ไม่งาม
แม่ค้ามือใหม่กำลังเฮียน
บ่
แม่น
พอเจียวได้น้ำมันแล้วก็ โอ้ เอาพริกนี่ใส่เนาะ
จ้า ให้มันหอม
ให้มันหอมติ
จ้า ให้มันมีสีสัน
ใส่หยังแหน่มันคือจะหอม
ใส่แต่น้ำมันนี่แหละจ้ะ แล้วก็มาเจียวใส่ไฟ
โอ้
มันก็เพิ่มความหอม
โอ้
เพราะว่าอันพริกเฮาตำใหม่ทุกมื้อ คั่วใหม่ทุกมื้อ มันจะหอม โอ้ ของมันอยู่แล้ว
หมดคุมื้อบ่พริกนี่กะ
บ่จ้ะ สองมื้อ สองมื้อเบิดเทื่อหนึ่ง
สองมื้อหมด
จ้า
โอ้ คนก็กินดีเนาะพริกนี่ก็เนาะ
แม่น คนอีสานเฮามักเผ็ด
เออ
คนอีสานชอบกินเผ็ด
ทั้งพริกขั่ว ทั้งพริกอันนั่นเนาะ
จ้า
พริกขั่ว พริกหยังก่อ
พริกขั่ว พริกป่น
พริกขั่ว พริกป่นเนาะ โอ้ เนาะ โถ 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 โอ้ ธรรมดาครับพี่น้อง โอ้ โอ้ อันนี้ก็ผัก ผักบุ้ง ถ่ายล่ะ ปิดโลด นี่เพิ่นกำลังกะเกียมครับผม โอ้ บ่อยู่บ่เซาแม่ค้าน้อยก็ได้ เอ้ยเนาะ
วัยรุ่นกำลังสร้างตัว
โอ้ วัยรุ่นสร้างตัวว่ะเถาะ จ้า โอ้ <laughs> แม่ค้าน้อย
อันนี้บ่ได้เอาไปนำ อันนี้เอาไว้
บ่ เอา คือบ่เอาไป
มันหลายแล้ว
เอา มันสิพอบ่ซะ
ล้างเอา
บ่
จ้า
คือบ่เอาถ้วยโฟมมันซะ
<laughs> มันถืกความร้อนมันสิอันนั้น
ถืกความร้อนมันสิละลายบ่
แม่น
โอ้ โอ้ นี่ครับ มื้ออื่นหั่นเพิ่นสิทำการปิดหยุด 1 วันเด้อพี่น้องเด้อ ร้านก๋วยเตี๋ยวริมคลอง เนื่องจากว่าเพิ่นสิไปขายนอกสถานที่ครับ มื้ออื่น มื้ออื่นขายนอกสถานที่ เนื่องจากว่าโดนเหมาครับผม โดนจ้างเหมาไปขายนอกสถานที่ มื้ออื่นครับผม มื้อหนึ่ง หยุด 1 วันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่จะมากินมื้ออื่นอยู่ที่ร้านก็แจ้งไว้ล่วงหน้าครับ พรุ่งนี้หยุดครับผม ขนาด โอ้ มีแคบหมูนำ
อันนั้น
เอาแดงพอกันใส่แล้วก็แห้ง ล้างเข้าไป
เอาละครับพี่น้องครับ คลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปใหม่มื้อหน้า ในเวลาเดียวกันนี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ